I'm a ghost. Now you see me, now you don't. I'm a ghost. Every time you hit the
Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo.
นี่มัน อี พี แรกที่แบบ มัน Amazing อะตอนแรกคิดไม่ออกเว้ยทำอะไรดีแต่ว่ามันเริ่มจากความชอบก่อนละกันอ่าเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้คุณเอาจะพาเล่นอะไร อืม
ไปดูพร้อมกันเลยแล้วกันเพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรเอ้ยไม่ใช่ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไงอ่ะแต่มันต้อง Amazing มากๆแน่ เฮ้ย แบบ
Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo.
นี่นะ มันคือ มันคือเลโก้อะสิ่งที่ได้มาคือมันคืออันเนี้ย มันคือ กล่องดินสอที่เป็นอวกาศอะ คือแบบเฮ้ยมันดีนะ เพราะว่า จริงๆคือที่ที่ที่เลือก ซี เอฟ อันเนี้ยก็ก็หลายบาทอยู่นะแต่คือแบบว่า มันแบบ มันใช้งานได้อะเออมันใช้งานได้ก็เออซื้อทั้งทีก็เอาที่แบบมันมันมันใส่ใส่สีใส่พู่กันอะไรได้ดีกว่าแล้วก็สิ่งที่เขาให้มาก็คือ เนี่ยมีมีคู่มือในการแบบต่อว่าต้องต่อยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะใช้เวลาในการต่ออยู่ซึ่งก็ เราก็คงจะต่อไปเรื่อยๆในช่วงหยุดปิดเทอมนี้นะฮะปิดเทอมนี้คุณเอาทำอะไรนั่งต่อเลโก้นะฮะก็มีสาระมาก โอเค นี่นะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่มันเป็นรูปเป็นร่างกันแล้วนะครับว่าแบบเราจะใช้ไปทั้งหมด กี่วันในการต่อ
นี่นะคะ เรามาดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง Amazing สุดๆเลย งงอะแกคือมันแบบมันเยอะมันมีดาวด้วยนะอืม โอ้โห ตกดาวนะคะตกดาว อันดับแรกเหรอ เขาบอกว่าให้เอา A ต่อกับ B มี A ทั้งหมดสี่อัน ไหนอะสี่อัน มี A ทั้งหมดสี่อัน อะไรอะงง เดี๋ยว
นะฮะเราจะดูคู่มือกันว่า วันนี้เราเอาแค่ฐานก่อนเรากัน คุยอันนั้นยังไม่ไหวอ่ะดูแล้วแบบงงมากคืออะไรเนี่ย โอเคเขาบอกว่ามีอันนี้ทั้งหมดสี่อันคุณเอาหาก่อนนะครับอันนี้หนึ่ง อันนี้สองอันนี้หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็
อันนี้สี่อันเหรอฐานสี่อันอยู่ไหนล่ะ มันเยอะไปหมดแล้วฝึกสมาธิได้โดยดีนะครับ ทำไมอ่ะ แล้วคุณอาจจะต้องแยกนะเนี่ยมันเยอะมากอ่ะ เขาน่าจะเขียน A B A B มาให้เนาะ เป็นกรรมไม่กล้าเอาออกเลยอะกลัว รู้แล้วทำไงเราต้องแยกก่อนแยกออกมาแยกออกมาเป็นแบบว่าแต่ละอันมันมีกี่อันอะ อันเนี้ยอันเนี้ยเขาบอกว่ามีทั้งหมด สี่ชิ้นใช่ปะเราก็หา เหมือน
โอ้ยยากอะแต่น่าจะง่ายกว่าการตามหาใครสักคนที่เป็นคนที่ใช่เนาะ แถมแถมทอง มีทั้งหมดสี่อันนี่สี่อันจริงๆมีสี่อันจริงๆ เขาบอกว่ามีสี่อัน ต่อไปนี้
มีหนึ่งอันอันนี้มีสองอันเราได้ฐานละ A ฐานละ แล้วเขาก็บอกว่าให้เอา A ต่อ B B เนี่ยมีสอง โอ้ my god เราจะแบ่งยังไงฮะ อันนี้อันนี้เอาเก็บไปก่อนได้ไหมงงมากเลยมันคืออะไรอ่ะไปทีละอันได้ไหมหรือไงเราไม่ควรจะแกะเยอะขนาดนี้นะเพราะเรางงหยิบเข้านะครับหยิบเข้า เอาจริงแค่วันแรกก็คิดว่าเนี่ยปิดเทอมทั้งเทอมเนี่ยก็คงจะใช้เวลาหมดไปกับเลโก้หนึ่งหนึ่งตัวนะครับก็ไม่รู้จะสำเร็จไหมมาให้กำลังใจคุณแอลด้วยนะครับ โอเค ก็ เดี๋ยวมาดูต่อว่าว่าเป็นไงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนี่ก็คือการทำครั้งแรกของเราก็มีครั้งแรกเสมอแล้วก็จะมีครั้งต่อไปนะครับโอเค ของงมก่อนนะฮะเดี๋ยวมา
Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka.
หลังจาก เมื่อวานที่แบบตั้งสติ ที่ต่อเลโก้นะคะก็คือ สภาพนั่งแกะมันเหมือนเลยประกอบผิดประกอบผิดประกอบผิดครับคือ ถึงขั้นที่แบบ เอ้ามันหายไปไหนหมดอ๋อพอมาดูเราประกอบผิดฮะ ทำเลยที่เขาให้นะฮะความเยอะของคุณแอลนั่นเอง ก็ เอ่อวันนี้คือวันที่สองแล้วที่ที่จะมานั่งทำต่อแล้วเมื่อคืนก็คือทำอะไรต่อไม่ไหวแล้วก็เลยนั่งนั่งแยก นั่งแยกไว้เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูว่าแบบแยกยังไงนะฮะ ก็มีที่แบบหลงๆไปบ้างแต่อันเนี้ยก็คือ คือแบบ อันนี้คืออันที่แกะจากที่มันไม่ปกตินะฮะแล้วก็ มาดูอันนี้ ที่ครูแอลแบบ อันนี้ไว้แยกไว้เห็นไหม เออแบบว่ามันไม่ไม่ เนี่ย แต่นะก็คือที่แกะเพราะมันไม่ปกติ ไม่ปกติหมายถึงว่า <laughs> ทำผิดอ่ะแล้วแกะออกมาอันนี้ก็คือแยกไว้แยกไว้แบบทั้งหมดเลยมันมีทั้งหมดกี่พันชิ้นไม่รู้ไม่ได้นับแต่ว่า นี่คือสิ่งที่ฉันแยกไว้ค่ะ
Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo.
Un shuka i taka un shakata amo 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 un shuka i taka un shakata amo
The next day.
เออวันนี้ก็วันที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะฮะ <laughs> ก็ได้เท่านี้จริงๆคือแบบง่ายก่อนง่ายก่อนอ่ะนะอ่ะโอเคได้เท่านี้นะครับแต่ความเป็นจริงที่เราต้องทำก็คืออันนี้นะฮะอันนี้คือความเป็นจริงที่เราต้องทำและสิ่งที่ได้นะครับก็ค่อยๆว่ากันไปนะ <laughs> คือเราจะตายแล้วโอเคไม่ตายหรอกพูดเล่นก็ใกล้แล้วใกล้ใกล้เดี๋ยวจะทำอันนี้ให้เสร็จก่อนอันนี้เป็นตัวที่เป็นแบบอวกาศแล้วเดี๋ยวค่อยมาทำที่ใส่ดินสอมาทำยากก่อนแล้วค่อยไปทำง่ายนะคะจะได้รู้สึกว่าโอเคมันง่ายมากอะไรแบบนี้โอเคอ่านไปดูกันไปเรื่อยๆนะคะอัดบ้างไม่ได้อัดบ้างก็ดูไปเรื่อยๆเนาะโอเค
Un shuka i taka un shakata amo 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 un shuka i taka.
Two thousand years later.
A few moments.
Un shuka i taka un shakata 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 un shuka i taka un shakata.
A few moments
นี่นะฮะ ผลงานออกมาแล้วนะฮะ สภาพก็เป็นอย่างที่เห็นจริงๆมีไม้อันนี้ด้วยแต่ว่าครูแอลไม่ได้เอามาใส่ มันรกรุงรังนะคะ อันนี้ใส่ของได้ ใส่ของได้จริงๆนะ นี่ ใส่ของได้จริงๆ มาอีกแล้วนะคะ Shopee ใส่ของได้จริงๆนะคะ แต่ใส่ได้เล็กๆนะคะ ใส่ได้ไม่ใหญ่ เนาะ ก็ จริงๆ อันนี้สภาพมันจะดีกว่านี้ แต่ว่าดันไปทำตก แล้วก็ ขี้เกียจต่อใหม่แล้วค่ะ ไม่มีเวลาแล้ว ก็เหมาะมากนะคะสำหรับกิจกรรมยามว่าง ใครที่ชอบ ต่อชอบเล่นอะไรแบบนี้ก็แนะนำให้ไปซื้อนะคะครัวชวนเสียตังค์อยู่แล้ว ฝึกสมาธิได้ดีมาก ได้ดีมากๆนะคะ มากๆเลย แล้วก็ตอบผิดตอบถูกบ้าง จริงๆก็มีหลายอันที่หายไป แล้วก็ พอใจกับเท่านี้แหละ พอใจแล้วนะคะ ก็ ติดตามชมว่าคุณจะทำอะไรต่อใน อี พี ต่อไปนะคะ บ๊ายบาย
Un shuka i taka un shakata un shuka i taka un shakata.